สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับช่องรายการคนตื่นป่า วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ สวนป่าหนองคูโลงนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับ หมอกเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆ ในวันนี้นะครับ พามาเที่ยวชมป่าเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนปลูกป่า คนชอบสีเขียวนะครับ นี่ก็เป็นป่าอีกที่หนึ่งนะครับเป็นป่าในคณาทองคำนะครับหรือว่าสวนป่าคณาทองคำหนองคูโลงนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็จะเป็นสวนป่าเล็กๆนะครับปลูกไว้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วปลูกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรา ต้องปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มแผ่นดิน ต้นไม้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มาฤดูหนาวตอนนี้ก็เริ่มแล้งแล้วนะครับไม่ใช่หนาวธรรมดาเริ่มแล้ง ต้นไม้ก็ ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับเพราะว่าดินยังไม่แห้งดี เช้าวันนี้ก็จะมีหมอกลงครับจับใบไม้เต็มไปหมด นี่คือต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียน แต่ก็จะมีต้นไม้หลายชนิดนะครับอยู่ในคะนาตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านไป อีกฤดูหนึ่งก็คือฤดูหนาว ก็เริ่มเข้ามาฤดูฝนหมดไป หนาวเข้ามาได้1 เดือนแล้วนะครับ ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ แถวตะเข็บชายแดนนะครับ ศรีสะเกษของเรา วันนี้ก็ ยังมีเสียงดังคึมคำคึมคำอยู่นะครับตรงชายแดนตรงที่จุดปะทะกันก็ยังไม่เลิกลา ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อยู่แนวหลัง ถัดจาก ชายแดนประมาณ ไม่ถึง100 โลนะครับ40 กิโล นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับมาพูดคุยกัน แต่ก็ยังได้ยินเสียงปืนใหญ่อยู่ครึมคำครึมคำอยู่ แต่สงครามจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรเกิดขึ้นต้นไม้เราก็ไม่หยุดโต เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดปลูกนะครับทำไปเรื่อยปลูกไปเรื่อย ต้นไม้เราใช้ในอนาคตนะครับ เป็นไผ่เป็นอะไรก็ได้นะครับที่ปลูกไว้ในคันนา ให้มีความอุดมสมบูรณ์เขียวขจีขึ้นมาอีกนะครับไม่ต้อง ไปเดือดร้อน เรื่องอากาศ ร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเราก็อยู่กับป่า ครับต้นไม้ใหญ่ๆก็คือต้นเก่า ก็เป็นความคิดแนวคิดของคนรุ่นนี้นะครับถ้าใคร คิดได้ก่อนก็ไปได้ก่อนนะครับ ความอุดมสมบูรณ์จะกลับมาหาเราอีกครั้งนะครับที่ สวนของเราหรือว่าที่ดินของเรา นี่คือต้น อะไรล่ะ ถินเทพานะครับถินเทพาใบใหญ่ๆกำลังออกดอกออกช่ออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ปีนะครับ 2-3 ปีก็ใช้ได้แล้วครับใช้ทำถ่านทำฟืน ไม้อาจจะเนื้อสวยอยู่ได้พอได้นะครับเนื้อมัน อากาศเช้าๆครับ สวนป่าเล็กๆน้อยๆฝากเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องมิตรสายสายเขียวหรือว่าคนปลูกป่ากับรายการคนตื่นป่านะครับ เช้านี้บรรยากาศดีมากนะครับแดดกำลังส่องขึ้นมา มาดูสวนดูนาเราบ้างหน้าแล้งเป็นยังไงหน้าหนาวเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ